สวัสดีครับ มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับในตัว รถ Jaecoo นะครับในรุ่น J6 นะครับ ก็มาดูข้อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างตัว Pro นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ กับตัวขับ 4 นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะคุย ในเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานภายนอกนะครับ ที่ให้มากับตัวรถทั้งสองรุ่นนะครับ มี อุปกรณ์ที่ไหนบ้างที่มีและไม่มีในแต่ละรุ่นนะครับ ก็มาดูอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของไฟหน้าแบบ LED นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในรุ่นตัว Pro นะครับ ตัวขับ 4 ไม่มีครับ ไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่า ของตัวขับ 4 เนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix Adaptive นะครับ คือปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับอันนี้ ก็มีและไม่มีที่แตกต่างกันในเรื่องของประสิทธิภาพและคุณภาพที่มากขึ้นนะครับ ไฟส่องสว่างสำหรับขับขี่นะครับ เวลากลางวันแบบ LED นะครับ ไฟ Daytime ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ไฟท้ายแบบ LED นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันไฟส่องนำทางหลังดับเครื่องนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือดับเครื่องแล้วไฟก็ยังส่องไว้ให้ประมาณ 30 วินาทีนะครับ อันนี้ก็ตั้งปิดได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ไฟหน้าทำงานอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ปรับระดับไฟหน้าด้วยระบบไฟฟ้า ระบบนี้ก็มีนะครับ สัญญาณไฟเลี้ยวบริเวณกระจกมองข้างนะครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ กระจกมองข้างพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้า ก็ยังมีเหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ กระจกมองข้างแบบไล่ฝ้านะครับ ก็มีทั้งสองรุ่นครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันไฟแอนิเมชันเมื่อล็อกและปลดล็อก ตัวนี้ก็จะมีในรุ่นของตัวขับ 4 นะครับ ตัว Pro ตัวเริ่มต้นไม่มีนะครับ ฟังก์ชันไฟแอนิเมชัน ต่อไปครับ สัญญาณแจ้งเตือนเมื่อหยุดรถกรณีฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ไฟตัดหมอกหลังก็มีมานะครับ ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ไฟส่องสว่างที่พื้นนะครับ ติดตั้งบริเวณกระจกมองข้างนะครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยครับ ก็จะเปิดมาก็จะเป็นคำว่า welcome อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลังคา panoramic sunroof โอ้โห อันนี้ก็มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะคุ้มเลยนะครับสำหรับตัว J6 ราวหลังคาก็มีตั้งแต่ตัว Pro เลยนะครับ มีเหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ ระบบกุญแจแบบ NFC นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเฉพาะตัวขับ4นะครับ ตัวโปรตัวเริ่มต้นไม่มีนะ จานเบรกด้านหน้าพร้อมเจาะรูระบายความร้อน อันนี้ต้องมีครับ อันนี้มีเหมือนกัน จานเบรกด้านหลัง อันนี้ก็มีเหมือนกันครับ มีทั้งคู่เลย ฝาปิดช่องชาร์จไฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันแน่นอนครับ ระบบ ปิดบานประตูท้ายด้วยระบบไฟฟ้า อันนี้จะมีเฉพาะขับ 4 เลยนะครับ ตัวนี้ กล่องเก็บสัมภาระ ท้ายรถ อันนี้ก็ จะมีในขับ 4 อย่างเดียวนะครับ ทุกท่านครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ มาตรฐานที่มีให้ภายในเลยแล้วกันนะครับ จะได้จบคลิปไปเลยนะครับ ก็ ในเรื่องของก้านคันเกียร์บริเวณคอพวงมาลัยนะครับ อันนี้จะมีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งสองรุ่น ไฟเรืองแสงบริเวณประตู 64 เฉดสีนะครับ อันนี้ จะมีเฉพาะตัวโปรนะครับ บริเวณประตูนะครับ อันนี้ปูเรียงประตู แล้วก็ไฟเรืองแสงรอบห้องโดยสาร 64 เฉดสี คือสีไฟ ambient light นะครับ คือสีไฟเนี่ย 64 เฉดสีเหมือนกัน แต่ว่าตัวขับ 4 เนี่ยจะรอบห้องผู้โดยสารเลย แต่ว่าถ้าเป็นตัวโปรเนี่ยเฉพาะประตูข้างนะครับ ไฟส่องสว่างบริเวณเท้านะครับ อันนี้ก็จะมีเฉพาะตัวขับ 4 ไฟส่องสว่างบริเวณที่เก็บสัมภาระนะครับ อันนี้ก็มีให้นะครับ พอเปิดท้ายมาก็จะมีไฟส่องสว่างเลยนะครับ ช่องจ่ายกระแสไฟ 12 โวลต์นะครับ บริเวณที่เก็บสัมภาระ อันนี้ก็มีให้นะครับ เหมือนที่เขี่ยบุหรี่นะที่จุดบุหรี่ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ อันนี้มีให้เหมือนกันนะครับ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันอันนี้ก็ต้องใช้นะครับ นี้เหมือนกันครับ รองรับผู้โดยสารจำนวน 5 ที่นั่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้พูดถึง อุปกรณ์มาตรฐานภายในครับ 5 ที่นั่งก็ต้องเหมือนกันครับผม เบาะนั่งผู้ขับขี่นะครับ ปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับ พร้อมหน่วยความจำ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านคนขับนะครับ ปรับ 6 ทิศทางเป็นปรับไฟฟ้านะครับ พร้อมตั้งความจำได้นะครับ เบาะนั่งผู้ขับขี่ พร้อมฟังก์ชันระบายอากาศนะครับ คือระบายอากาศที่เบาะ อันนี้จะมีเฉพาะขับ 4 นะครับ เบาะนั่งผู้ขับขี่พร้อมฟังก์ชันดันหลังนะครับ มีตัวดันหลังให้ อันนี้ก็เฉพาะขับ 4 นะครับ เบาะนั่งผู้ขับขี่พร้อมฟังก์ชัน Welcome Seat นะครับ ก็คือ เปิดประตูมาก็ welcome เราเลยคือรองรับเราก็คืออันนี้ก็มีเหมือนกันเลยนะครับได้ ทั้งตัวเริ่มต้นและก็ขับ4เลยนะครับโหอันนี้ดีมากครับ เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับปรับระดับด้วย ไฟฟ้านะครับ4ทิศทาง ก็คือ คนนั่งด้านข้างคนขับนะครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันแต่ได้4ทิศทางอันนี้ก็จะมีทั้ง2รุ่นเหมือนกันนะครับเป็นตัวเริ่มต้นก็มีนะครับขับ4ก็มี เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าพร้อมฟังก์ชันระบายอากาศ ก็คือเป่าลมนะครับเบาะเป่าลมอันนี้ก็มีเฉพาะตัวขับ4นะครับตัวโปรไม่มี เบาะนั่งผู้โดยสารแถวที่2นะครับริมหน้าต่างพร้อมฟังก์ชันระบายอากาศ อันนี้ก็ มีเฉพาะขับ4นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเบาะด้านหลังนะครับก็คือคนด้านนั่งด้านหลังก็มีระบายอากาศนะครับสำหรับเบาะ ปีกหมอนรองศีรษะซ้ายขวาแบบพับได้อันนี้ก็จะมี เฉพาะในตัวขับ4นะครับ ฟังก์ชันนวดเพื่อการผ่อนคลายสำหรับผู้โดยสารคู่หน้านะครับต้องบอกว่าคู่หน้าเลยครับ อันนี้มีเฉพาะขับ4นะครับเป็นที่นวดนะครับ กระเป๋าเก็บสิ่งของด้านหลัง เบาะคู่หน้า ก็มีทั้งคู่นะครับที่ใส่ของด้านหลังเบาะนะครับอันนี้มีเหมือนกัน เบาะรองนั่งแบบยืดได้สำหรับผู้ขับขี่นะครับ เบาะรองนั่งคือเบาะเหมือนเบาะรองน่องนะครับก็มีเฉพาะขับ4ครับ ที่รองน่องสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าคู่หน้าคือคนข้างนั่งด้านหน้าเราข้างๆเราก็มีนะครับ เบาะนั่งด้านหลังแบบพับได้ 60-40 พับเรียบนะครับก็ได้เหมือนกัน เบาะนั่งด้านหลังพร้อมหมอนรองศีรษะ3ตำแหน่งอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ2รุ่นเลย ที่วางแก้วน้ำและที่เท้าแขนบริเวณเบาะนั่งด้านหลังอันนี้ก็เปิดออกมาก็มีเหมือนกันนะครับ ที่บังแดดและกระจกแต่งหน้านะครับอันนี้ก็มีเหมือนกันครับมีไฟด้วย ระบบเปิดประตูจากภายในรถด้วยระบบไฟฟ้า อันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับกล่องเก็บของใต้คอนโซลหน้าเปิดด้วยระบบไฟฟ้าอันนี้ก็จะมีเหมือนกันทั้งสองรุ่น นะครับเปิดปิดจากหน้าจอนะครับกล่องที่อยู่ตรงคอนโซล ที่เท้าแขนพร้อมช่องเก็บของนะครับอันนี้มีเหมือนกันครับ ระบบปรับอากาศแยกอิสระ2โซนนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับระบบกุญแจแบบ keyless มีเหมือนกันนะครับ2รุ่นเลย ระบบสั่งการทำงานระบบปรับอากาศผ่านรีโมทนะครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ กระจกหน้าต่างควบคุมด้วยระบบ One Touch นะครับ เหมือนกันนะครับมีทั้ง2รุ่น กระจกหน้าต่างคู่หน้าแบบลดเสียงรบกวนภายนอกนะครับเป็น Acoustic Glass นะครับก็ได้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ฟังก์ชันปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ปรับที่ เราสามารถปรับที่พวงมาลัยได้ก็มีเหมือนกันครับ กระจกมองหลัง ปรับลดแสงสะท้อนแบบ manual นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ manual ก็แน่นอนครับจะอยู่ที่ตัว Pro นะครับ ตัวเริ่มต้น กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติอันนี้ก็อย่างดีก็ต้องอยู่ในขับ4อยู่แล้วครับ จอแสดงผลมาตรวัดขนาด 9.2 นิ้วนะครับ ก็คือเท่ากันทั้งสองรุ่นนะครับ ส่วนจอกลางนะครับ จอแสดงผลแบบสัมผัสบริเวณคอนโซลกลางขนาด 15.6 นิ้วนะครับ อันนี้ก็ได้เท่ากันนะครับ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธอันนี้เหมือนกันนะครับ มีทั้งสองรุ่น ฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือมีเหมือนกันครับ เครื่องเสียงเนี่ย Pioneer นะครับ พร้อมลำโพง ก็ จะเป็นตัว Pro นะครับ Pro ได้เป็น Pioneer นะครับ แต่ได้เป็น 6 ตำแหน่งนะครับ 6 จุด ในส่วนของตัวขับ 4 เนี่ย เครื่องเสียงจะเป็นของ Infinity เลยนะครับ พร้อมลำโพงนะครับ 12 จุด 12 ตำแหน่งครับ อันนี้ก็จัดเต็มในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ เป็นของ Infinity ด้วย ต้องเสียบ USB หน้าหลังนะครับ อันนี้มีเหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ fast charge นะครับ ชาร์จได้ถึง 50 วัตต์นะครับ ฟังก์ชันแจ้งเตือนการลืมโทรศัพท์มือถือ อันนี้มีนะครับ มีให้ทั้งคู่เลย ฟังก์ชัน กรองฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลย ทั้งตัวเริ่มต้นและตัวขับ 4 ก็อันนี้เป็น ในเรื่องของข้อแตกต่าง สิ่งที่มีและไม่มีในรุ่นตัว Pro ตัวเริ่มต้นและตัวขับ 4 ที่มีทั้งหมดนะครับ ในส่วนของราคาตัว Pro ก็จะอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวขับ 4 ราคาจะอยู่ที่ 1,049,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาใหม่นะครับ หรือว่าถ้า ท่านใดอยากจะ ทำเรื่องแบบ มีส่วนลดเงินดาวน์นะครับ ก็ทำเรื่องในราคาเดิมนะครับ อย่างเช่นตัว Pro ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาเดิมจะอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ แล้วเราก็จะได้ส่วนลดเงินดาวน์มา 100,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวขับ 4 นะครับ ราคาเดิมอยู่ที่ 1,249,000 บาทนะครับ เราก็จะได้ส่วนลดมาช่วยดาวน์ ถึง 200,000 บาทนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดทุกอย่าง นะครับสำหรับในส่วนตัว Jaecoo J6 นะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงสนใจหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ